โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาถึงหมายแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมันจะมีทางแยกอย่างนี้นะ ยังงงนะครับ อันนี้เราไปแก่งโตน วันนี้ไปแก่งมี้นะครับ แต่เราจะไปที่แก่งโตนนะครับ เพราะว่า โอเคครับ นี่คือสถานที่ที่เราจะ มามีมิตติ้งกันนะครับ สิ้นเดือนนะครับกำหนดผมกำหนดไว้แล้วประมาณสิ้นเดือนประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดเมษายนนี้นะครับ นะครับ ชมบรรยากาศใหม่ก็มีซุ้มให้เราได้นั่งนะครับ ซุ้มมีอยู่หลายซุ้มนะประมาณ ประมาณน่าจะยี่สิบ โอเคครับพูดถึงสิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับในวันวัน meeting นะครับก็คือ อ่ามันเป็นงาน ยู แอล นะครับงานอัลตราไลท์นะครับก็เป็นงาน ปลาเล็กนะครับ เรา เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็คือนี่แหละหนึ่งที่ใส่ปลานะครับแบบไหนก็ได้นะครับขอให้ขอให้มันเลี้ยงปลาเป็นไว้ได้นะครับเพราะว่า อ่าเราตกเสร็จเนี่ย หลังจากที่ แข่งเสร็จเนี่ย เราก็จะปล่อยปลากลับคืนสู่แม่น้ำนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไปในตัวนะครับ เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นปลาไซส์เล็กนะครับเพราะฉะนั้นหาตะกร้าหรืออะไรก็ได้ครับที่ใส่ปลาได้นะครับ ต้องเลี้ยงให้มัน ให้มันเนี่ยครับ โดนแล้วครับ แป๊บเดียวเองนะครับ อุ้ย เกาะหรือเปล่าวะ อ๋อยังอยู่นะครับ เนี่ยครับขนาดผมยังไม่ได้เดินไปไหนนะ ตีไปแค่ไม่กี่ไม้ครับประมาณไม่ถึงสามสี่ไม้เองครับก็โดนตัวแล้วครับ ปลาค่อนข้างชุมนะครับบอกเลย สนุกแน่นอนครับ โอ้ยเหมือนจะเกาะเลย ผมต้องได้ลงแล้วล่ะ โอ้ยมีไซส์นะครับเนี่ย เนี่ยน้ำก็จะประมาณ ไม่เกินเอวครับเดินได้ตลอดทั้งสายเลยนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปสำรวจตรงนู้นให้นะครับ เกาะอะไรไม่รู้นะ นะครับวิ่งเข้าพงหญ้าไปเลยนะ เนี่ย ไซส์ก็จะประมาณนี้แหละครับไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่นี้ก็ถือว่าใหญ่นะเนี่ย สำหรับแม่น้ำแถวนี้นะ เนี่ยครับ กัดเหยื่อผิวน้ำนะครับเป็น popper นะครับตัวนี้ แล้วเราก็จะเก็บสะสมไว้นะครับ เพื่อที่จะมาส่งกรรมการอีกทีนะครับ ก็ใส่ไว้อย่างนี้เลย คือกติกาคร่าวๆเนี่ยครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม ที่เราสามารถมานั่งได้นะ ซุ้มละร้อยนะครับเช่าได้เลย แล้วถ้าพากลุ่มมาเพื่อเพื่อนมาอะไรมาครอบครัวมาก็ นั่งรอได้เลยนะครับ เนี่ยตกตรงนี้ก็ได้นะแถวๆนี้กินหมดเลย กัดดีด้วย วันนี้ผมนัดน้องมาด้วยคนหนึ่งนะครับก็คือจะมาเทสหมายทดสอบหมายให้เรา เล่นกันนะครับ มาถึงนานยัง
ครับ
อ๋อ
ยืนรอไม่ไหว
ฮะ
เห็นน้ำแล้วขอแช่ก่อนแล้วกัน
<laughs> พี่ก็ยืนรออยู่ข้างบนนึกว่ายังไม่มา
ไอ้ผมจอดรถนู่น
อ๋อเหรอ
จอดมอไซค์นู้นแล้วก็เดินเลาะมา นี่
อ๋อโดนไหมโดนตัวไหม เฮียนี่น้องก็โดนแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่ง แม่งหลุด
เอาหลุด
<laughs> เนี่ยเห็นมันตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่ก็เลย
แถวนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันอยู่ไกล
แถวนี้มันไซส์เล็ก
คนเขามาเล่นบ่อย แต่คิดว่าเช้าๆมันน่าจะขึ้นมานี่ สายๆมันน่าจะขยับไปนู่น
เพราะมันเดินขึ้นได้เลยตรงนู้นนะ
เดินได้ครับเดินเดินไม่ได้
เดินไปตรงนู้นได้เลยใช่ไหม
อาแกก็เดินเลาะนู่น
เราใช้เหยื่ออะไรวะเนี่ย โอ้เป็นเหยื่อยางเนี่ยเหยื่อยางก็ได้นะครับเนี่ย
นอนอาจี
หนอนอาจิก็ได้นะ กัดเหมือนกันนะครับ
ที่แรกจะลงตรงนั้นพอดีป้าแก กวาดทุ่งอยู่แถวนั้นครับก็เลย เดินขยับนี่
เมื่อกี้เดินลงมาไงเห็นแบบไล่กัดอะ ตีเข้าไปสองไม้เรียบร้อยเลย
โอ้ร้อน
ลองเพนซิลไหม
เดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อน
โอเค เดี๋ยวจะจะลองเหยื่อกันหลายๆแบบดูนะครับของของน้องนี่ก็จะเป็นเหยื่ออาจินะครับ ใส่หัวจิกหัวจิกกี่กรัมนะ
น่าจะประมาณสองกรัมครับ
ประมาณนั้นนะครับสองกรัม อ่ะเดี๋ยวผมตีใกล้ๆให้ดูนะ นะครับหลังแก่งครับโดนแล้ว สายเล็กๆมาเลยนะครับจะได้ตีได้ระยะนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เดินไปไหนนะยืนอยู่แค่หลังซุ้มตรงนี้ครับตีบริเวณเนี้ย นี่ครับโอเค เนี่ยเมื่อเราได้ปลาแล้วนะครับกติกาที่เราตั้งไว้นะครับก็คือจะต้องเก็บปลาไว้ให้มัน รอดให้ได้นะครับ เมื่อกี้ผมหลุดไปตัวนะ หายไปตัวหนึ่งแล้ว เพราะว่าฝามันเปิดนะครับ แนะนำนะครับเหยื่อผิวน้ำครับตัวเล็กๆนะครับ ครับไม่รู้โดนอะไร ปลาเข็มหรือเปล่าวะ น่าจะปลาเข็มแล้วครับ <laughs> นี่ไง ปลาทุกตัวนะครับเป็นคะแนนนะครับเก็บไว้นะครับ เป็นคะแนนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปสำรวจแก่งข้างบนกันนะครับอันนี้เราตีให้ดูแล้วว่าหลังซุ้มเนี่ย หลังแก่งเนี่ยมีตัวแน่นอนนะครับ ไปเดินครับนู่นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน เดินด้านนี้ไหมเดินง่ายเหรอ มาอีกแต้มแล้วครับ ปลาแถวนี้ก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ อืม ขอตัดภาพกันนะครับ เอาออกยาก นะครับหลังจากที่ได้ปลาแล้วเราก็สะสมไว้นะครับ นี่ห้ามตายนะครับปลาห้ามตายนะ ปลาตายนี่ก็คือไม่นับแต้มนะครับ อุ้ย โดนของใหญ่แล้วอุ๊ยเข้าต่อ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  ใหญ่ไหม อ๋อไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ โอ้ยกัดอย่างโหดอะ กัดแรงเกินตัวแค่นี้ เนี่ย โอ้ นี่ครับสะสมไปเรื่อยๆนี่ อุ้ยโอ้โหหลุด เนี่ยร่องน้ำนี่สวยจริงๆนะ เขามีปลามาโฉบอยู่นะครับ นี่แกโดนอีกแล้ว น่าจะตัวเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตัวเมื่อกี้โดนแล้ว มันหลุดไปนะครับ นะครับเป็นสปูนนะครับที่กัด เป็นไมโครนะครับ ไซส์เล็กๆเตรียมมาเลยนะครับ เตรียมมาหลายๆเหยื่อนะครับ พอไม่กัดตัวหนึ่งมันก็ต้องกัดตัวหนึ่งแหละ แล้วก็เก็บเหมือนเดิม โอเค
นั่นแหละถึงยังไม่อยากเปลี่ยนเหยื่อเท่าไหร่
ก็ยังกัดอยู่เลยนะ
กัดครับกัด
นะครับ
แต่มันต้อง
อาจิครับ
หาจังหวะแบบน้ำ แรงๆครับน้ำไหลๆหน่อย
อืม
เพราะสตรีมเมอร์มันต้องอาศัย ให้มันแบบให้น้ำมันช่วย
นี่เป็นแบบใช้คนนะ อันนี้
เหยื่อไฟครับ
อ๋อเป็นเหยื่อไฟนะครับ
ใช่สตรีมเมอร์ไฟ
นี่
ครับ
นี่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 
แล้วก็ผูกแบบ
ได้เรื่องเลย
ผูกแบบแคโร ฮะ
อ๋อเล่นถ่วงตะกั่วด้วยนะครับเนี่ย
ใช่
มีตะกั่วไซส์ประมาณหนึ่งกรัมสองกรัมนะครับนี่ช่วย
ตัวสองจุดห้า ครับ <laughs>
<laughs> ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับนี่ อ่าต่อเลยครับ
โอเคครับวางเลยครับ
กี่แต้มนะครับเรา
สาม
สามแล้วนะครับ
ครับกัดสตรีมเมอร์สอง
<laughs> นะครับให้ดูทางเดินครับ ง่ายๆเลยหินก็เดินง่ายๆนะครับเดินไม่ยากนะ เออเดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า โอเคน่าจะน่าจะสุดแค่นี้แล้วนะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแอ่งน้ำแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นเวิ้งน้ำแล้วแหละแถวแก่งก็น่าจะมีแค่นี้ครับ น่าจะสุดแค่นี้แหละ เราจะลอง พาตีแถวนี้ดูนะครับ แล้วความเป็นธรรมชาติของแม่น้ำเลยนะครับก็ ยังเป็นป่าทึบอยู่นะครับ ตามริมแม่น้ำนะ บรรยากาศโคตรดีอ่ะ นี่นี่ไงนะ เห็นไหม เจ็ด ไซส์ไซส์เล็กนะครับ ไซส์น่ารักมินิมินิ เฮ้ย อุ้ยปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> ได้ปลาอะไรไม่รู้ เหมือนพวก ไม่รู้อ่ะปลาอะไรไม่รู้ <laughs> เออน่าจะใช่นะ โอ้ยขอต้องขอเก็บรูปหน่อยนะครับ เหรอ โอ้ปากเล็กๆเองนะยังกัดเหยื่อได้ เออ น้องบอกปลาจาดนะครับผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ตัวแรกในชีวิตมาอีกแล้วนะครับ เขาขอถ่ายรูปก่อน อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นลูกพี่ แรงดีนะเราเนี่ย อ่า ปากเล็กๆนี่โอ้โหกัดเข้าไปเต็มๆเลยนะมีหนวดด้วย อืม ออกยากอยู่นะ นี่นะครับตัวแรกในชีวิตมาอีกแล้วอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ผมเพิ่งจะตกได้นะครับ ก็เป็นการตามหาปลาแปลกๆไปด้วยในตัวเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันใช่ปลาจาดเหมือนที่น้องว่าหรือเปล่าเดี๋ยวไป ถามน้องอีกทีนะครับ ไปครับหาตัวกันต่อ ตามมากระชากเลยอ่ะ <coughs> มาอีกแต้มแล้วครับ เอ้ยกระสูบสายหวาน <laughs> เลี้ยวไปเลี้ยวไป เลี้ยวไปเรื่อยๆโอ้ยโดดโดด ห้าอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ย โอ้ยตัวกระติ๊ดหนึ่งมันแรงเยอะขนาดนี้ แรงโคตรดีอ่ะ ตัวนี้เป็นจุดนะครับ โอ้ก็ไม่ ก็ไม่เล็กนะพูดถึง ได้ไซส์อยู่ได้ไซส์ เอ้ย ชุบโอ้โห เยอะแล้วนะ ผมก็ได้หลายแต้มแล้วนะ อะไรวะเนี่ย ระนาดหรือเปล่าวะ
โอ้โหครับ สุดมาเลย
หืม เนี่ยครับตีลงไปถึงปุ๊บกัดเลยนะผมเปลี่ยนมาใช้ปลั๊กนะครับเนี่ย ปลั๊กก็เอานะ ตีเข้าจุดนี่ชาร์จทันทีเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป สำเร็จครับวันนี้ก็กัดทุกเหยื่อ กล้องก็แบตหมดแล้วนะ GoPro แบตหมดแล้ว เดี๋ยวเราใช้มือถือถ่ายแล้วกันนะครับถ้า GoPro แบตหมดครับ โดนไหมโดนอะไร
หกแล้วครับ ผมตีตอนนี้สี่สิบแล้วอ่ะ
อ่า เนี่ยครับโดนอีกตัวครับ
ตกปุ๊บสวยเลย
เนี่ยครับเหยื่อตกน้ำปุ๊บก็กัดเลยครับเนี่ย อีกหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเราเดินตอนนี้เราเดินย้อนลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตีท้าย ท้ายซุ้มอีกทีนะครับเพราะว่าเราเดินขึ้นมาให้ดูแล้วว่ามันไปสุดที่แล้วเหรอ กัดใกล้ๆเลย อีกแล้วนะครับนี่ใกล้ๆเลยใกล้ๆซุ้มเลย แบต GoPro ก็หมดนะครับวันนี้ถ่ายช็อตสั้นๆอะไรกัน ยกโชว์ตัวเลย เฮ้ ไซส์ประมาณนี้ครับ ไซส์ประมาณแปดโลใช่ไหม
แปดสิบตัวโล
โอเคครับวันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้ก่อนครับเพราะว่า เนาะได้เวลา <laughs> คน
บาย
คนนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วครับ เราก็ไม่อยากรบกวนนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ก็เลยมาดูปลารวมกันนะครับ วันนี้ เนี่ยครับของน้อง ประมาณนี้ครับ
กี่ตัว ไม่เยอะครับ
ถือว่าเยอะนะ
ห้าหกตัว
ประมาณสามชั่วโมงเนาะเรามาเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
หรือว่าทั้งวันนี้ไม่ใช่เต็มถุงหรอ
เหรอ
<laughs> ส่วนของผมนะครับ ก็นี่เลยครับ <laughs> โอ้
สิบโลตอนนี้
อืมตัวนี้ประมาณตัวนี้ประมาณแปดโลนะ
แปดโล
<laughs> โอเคนะครับ ก็ฝากน้องปล่อยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าใน
โอเคเดี๋ยวปล่อยด้วยกันนะครับ
ครับกติกาของเราในการแข่งขันนะครับ ก็คือเราจะมารวม รวมปลาแบบนี้แหละ แล้วก็ เราก็จะปล่อยเขากลับสู่ธรรมชาตินะครับ ผมผมก็ไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้สวยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะแป๊บนึง นะครับ
นี่อ่ะไปแล้ว
แล้วก็ ปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เย้เอาไว้เจอกันวันงานนะครับ <laughs> มาเป็นกรรมการช่วยกันนะ <laughs> ไม่ต้องแข่งนะเป็นกรรมการแล้วกันนะ โอเคครับเนี่ยครับ ฝากไม้สวยๆไว้นะครับ